สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับสำหรับมื้อนี้ก็วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ ก็จะนำแนวทางนะครับของหุ้นนิเคอินะครับหุ้นปกนะครับเอาให้พี่น้องให้ได้เบิ่งได้ตามนะครับสำหรับท่านใดที่ อยากจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับอยากจะไปเป็นแนวทางนะครับก็สามารถติดตามได้นะครับสำหรับ หุ้นนิเคอิหุ้นปกนะครับรอบเช้าและรอบบ่ายนะครับให้พี่น้องให้ได้เบิ่งได้ตามนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งให้นำนะครับเพื่อบ่พลาดแนวทางครับ ก็อย่าลืมเบิ่งหนังกายาน้ำแน่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับทางช่องนะครับ พอจะมีกำลังใจเป็นน้ำพี่น้ำน้องนะครับก็บ่ฮู้ว่าสิอยู่ได้ดนปานใดนะครับเป็นอยู่กับพี่น้องสนับสนุนนะครับเพราะพักนี้เบิ่งแล้วคือจังมัน สิบ่เป็นตาไปหลอดนะครับ ก็ บ่แน่นะครับก็สิสู้เบิ่งอีกจักตั้งหนึงถ้าบ่คือก็อาจสิ ได้พักนะครับ อาจจะบ่ได้ว่าง แนวทางนะครับ เอาก่อนจะไปตามของวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับมาเบิ่งของวันที่ ยี่สิบสอง ก่อนนะครับวันที่ ยี่สิบสาม หยุดนะครับ หุ้นหยุดนะครับหุ้นนิเคอินะครับหุ้นปก หยุดทำการ สำหรับวันที่ ยี่สิบสอง นะครับวันที่ ยี่สิบสอง นี่รอบเสาร์นะครับรอบเสาร์นี่ให้เด่นสี่กันหนึ่งนะครับออก สามเก้าสอง สี่สาม นะครับสามเก้าสอง สี่สามสำหรับ สามเก้าสองนี่พลาดนะครับนี่ บนพลาดนะครับบอมีเก้าสองนะครับ สำหรับล้างนะครับล้าง สามสี่ สามสี่นี่ก็ห้องเขาตรงๆครับสามสี่ เขาตรงๆครับใส่รูใส่วิ่งครับสี่ไปรูดไปวิ่งถือว่าผ่านนะครับเขา เขาล้างนะครับสี่สามตรงๆนะครับ สำหรับเราบายนะครับเราบายเราบายในเด่นสามกับแปดนะครับออกเจ็ด เก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งนะครับโอ้เบิ้ลนะครับเบิ้ลหนึ่ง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 นี่บ่ได้ว่างเบิ้ลนะครับคำนวณบ่ได้เบิ้ลนะครับ แต่ในวินมีอยู่ครับหนึ่งหนึ่งนี่นะครับสำหรับท่านใดที่ไปรูด สำหรับเซรูเซวิงเขากับพลาดนะครับสำหรับนี้ ปกนะครับหลอกของวัน ศุกร์วันที่ ยี่สิบสอง ครับมาตามเขา วันที่ ยี่สิบสี่ เลยนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่นิเคอินะครับ นี่ปกนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ นี่ ให้เด่น ให้เด่น ให้เด่นสี่กับเก้า จับคู่ สี่สอง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม คู่เอกอะสี่เก้านะครับ เก้าเก้าสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม วิน สี่ เก้า สองศูนย์ หนึ่งสามนี่นะครับไปวินสองตัวสามตัวนะครับวินสองหางก็ได้นะครับ สลับรอบปลายนะครับรอบปลายรอบปลายนี่ว่างเบิ่นนะครับนี่เบิ่นนะครับนี่ปกนี่ ให้สอง สองสองห้าห้านะครับสองสองห้าห้า หลุดเบิ่นกันเบิ่นนะครับจับคู่ จับคู่ให้สองแปด สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม ห้าแปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม วิน สอง ห้า แปด ศูนย์หนึ่งสามนี่นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิหุ้นปกนะครับรอบเสาร์และรอบบ่ายนะครับเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ตามนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยากจะไปเป็นแนวทางนะครับตัวเลขครับเบิ่งให้ดีนะครับเบิ่งให้ดีนะครับมักจังค่อยตามนะครับตัวเลขถ้าบ่มักก็ผ่านได้นะครับสำหรับแนวทาง สำหรับท่านใดที่มาติดตามแล้วก็ขอให้ท่านเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยสุขสุขคนนะครับท้ายนี้ก็สวัสดีครับ